สวัสดีค่ะข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าวประจำวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้ทั้งเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 และมีเรื่องของเพลิงไหม้ตลอดจนกระทั่งงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิง สักครู่ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวในช่วงแรกเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่ ลพบุรีประจำวันที่ 29 พฤศจิกายนนะคะ มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น 30 รายค่ะ ซึ่งในพื้นที่จากต่างจังหวัดนั้นไม่มีติดเชื้อนะคะ แต่ว่าในจังหวัด 3 ราย และจากสถานที่กักกัน 27 รายค่ะ สำหรับผู้ป่วยยืนยันสะสมแล้วในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะ 18,115 ราย หายป่วยแล้ว 15,736 ราย รักษาตัวอยู่ในขณะนี้ก็คือ 2,121 ราย สำหรับวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ สรุปยอดผู้เสียชีวิตนั้น 258 รายในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ ข่าวนี้เป็นเรื่องของความน่ายินดีงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงครั้งที่ 33 นะคะ ซึ่งเป็นแห่งเดียวในโลกที่จัดขึ้นแล้วก็มีความน่าสนใจตรงที่ว่านักท่องเที่ยวจากทุกสารทิศมาเที่ยวชมค่ะ
เป็นทุเรียนฟรี เมนูนี้เลยนะคะเฮีย
โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ที่บริเวณถนนหน้าพระปรางสามยอด นายยงยุทธกิจวัฒนานุสนหรือว่าเฮยี่ นายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีพร้อมครอบครัว ได้กางเต็นท์จัดเตรียมอาหารหวานคาว และผลไม้ตกแต่งใส่ชามให้ดูสวยงาม ก่อนนำไปขึ้นวางบนโต๊ะจีนสำหรับลิงจ๋อ โดยมีนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เป็นประธานในการเปิดงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงลพบุรีครั้งที่ 33 Wheelchair Monkey Party 2021 ประจำปี 2564 ณ ลานหน้าพระปรางสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี สำหรับการจัดกิจกรรมงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงทุกๆปี จะมีนายยงยุทธกิจวัฒนานุสรณ์หรือเฮยี่ นายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีเป็นผู้ดำเนินการ ซึ่งก่อนที่จะมีการเปิดงาน ได้มีพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อพระกาฬซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองลพบุรี โดยบริเวณรอบศาลพระกาฬจะเป็นที่อาศัยของบรรดาวานรจำนวนมาก จากนั้นได้เข็นรถวีลแชร์ที่มีประดับตกแต่งด้วยผลไม้นานาชนิด จากลานที่เป็นจุดจัด เตรียมอาหารไปยังลานหน้าพระปรางสามยอด ขณะที่คนรถวีลแชร์ไปต้องมีเจ้าหน้าที่ป้องกันไม่ให้ลิงเข้ามาแย่งอาหาร ถือว่า เป็นเรื่องที่เป็นกิจวัตรที่จะเห็นลิงเข้ามาแย่งอาหารแบบนี้ แต่เจ้าหน้าที่ก็จะมีอาวุธซึ่งก็เป็นหนังสติ๊กค่ะ คอยที่จะใช้ในการไล่ฝูงลิงออกไปก่อนที่ จะมีการเปิดงาน แล้วก็ได้นำรถวีลแชร์ขึ้นไปเลี้ยงลิงที่บนพระปรางสามยอด โดยมีบรรดาวานรน้อยใหญ่ค่ะกรูกันเข้ามากินผลไม้เป็นจำนวนมากที่รถวีลแชร์ ขณะที่นายยงยุทธได้ยืนเกาะรถวีลแชร์ให้ลิงปีนป่ายไปบนตัวอย่างยินดี ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความปลื้มใจ รวมถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีก็ยังถูกลิงจำนวน2ตัวขึ้นไปนั่งอยู่บนไหล่ท่านเจ้าเมืองลพบุรีอย่างหน้าตาเฉย ซึ่งท่านผู้ว่าก็ไม่ได้ว่าอะไรถือว่าลิงลพบุรีนั้นเป็นศิษย์เจ้าพ่อพระกาฬนั่นเอง นอกจากนี้ ที่ด้านล่างก็มีการนำอาหารที่ลิงชื่นชอบ และมีการทดลองเลี้ยงมาแล้วมาวางบนโต๊ะจีน รวมทั้งจุดเปิดงานที่ตกแต่งด้วยผลไม้หลากหลายชนิด อย่างสวยงาม ลิงใช้เวลารุมกินไม่นานความสวยงามก็หมดไป สำหรับอาหารที่นำมาเลี้ยงในปีนี้ประกอบด้วยออเดิร์ฟวานอน มงคลนพเก้า ดลใจเจ้าจ๋อ หนุมานลงสง แซบเวอร์ดลใจ ข้าวผัดสถานฟ้า ชื่นใจคุณจ๋อ คุณจ๋อเคี้ยวเพลิน หนุมานลืมเมีย และไอศครีมคุณจ๋อ โดยอาหารที่ลิงชอบมากก็คือเมนูหนุมานลืมเมียนั้นก็คือทุเรียน ซึ่งเลี้ยงลิงจำนวน 4 รอบ ตั้งแต่ 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 14 นาฬิกา และ 16 นาฬิกา โดยในปีนี้พบว่านักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างประเทศ เดินทางมาร่วมชมการเลี้ยงโต๊ะจีนลิงพอสมควร รวมทั้งสื่อมวลชนชาวไทยและต่างประเทศ ก็นำมาเสนอข่าวกันอย่างคึกคัก สำหรับในปีนี้ได้มีการแจกรถวีลแชร์ให้กับประชาชนที่มีความต้องการจำนวน 100 คัน แปลอักษรเป็นภาษาอังกฤษด้วยคำว่าลพบุรี เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงครั้งที่ 33 Wheelchair Monkey Party 2021 ประจำปี 2564
เป็นทุเรียนฟรี เมนูนี้เลยนะคะเฮีย ตามไปได้ค่ะไปไล่เลย ค่ะไม่ใช่ เดี๋ยวพอเปิดแล้วอ่ะถือไปได้เลยค่ะถือไปตรงนู้น ค่ะ ดอกไม้
ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ ทดสอบ1
ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่า มาเปิดงานครับ ผมเปิดงานมา32 ครั้ง
นะครับก็ให้เห็นเอกอัตลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีของเราปีนี้ทำเป็นพิเศษนะครับ New Normal ด้วยแล้วก็ เลือกเอาเลยมาเลยครับเลือก
เอาว่ายืนใกล้ๆหน่อยครับเข้าอีกครับ เชียร์ยี่ครับเข้าอีก ไม่ติดกล้องครับด้านนู้นแหละหันหน้าทางนี้ครับ
จับรถเข็นเลยท่านผู้ว่า
ครับเลี้ยวนี้ครับ ถ้ามันโดดแล้วผู้ว่าก็วิ่งเลยครับ
ไปที่เพื่อนๆผมก่อนนะครับ ว่าบอกมาหาเพื่อนๆก่อนแล้วกัน แย่งกันแล้ว ระวัง ไม่ลงไปกินน่ะ นั่งตรงนี้จะได้กินเลย อย่ามา ไปนั่งกิน
เอาเฮ้ยหนีแล้วหนีแล้วไปไหนเลย ไหล
อันนี้ หลายท่านผู้ว่ามาแล้วกลัวว่าถ้าลิงลพบุรีไม่กัดถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ยไม่กัด ถ้าเราไปขยับหรือว่าจะไปจับเขาเรียกกัด ไม่กัด
ไปด้วยไปด้วย
ผู้ว่าไม่กัด
โอเค ต่อมา
น่าสนุกนะคะ ยังไงกลับไปถ้ามันไปขวนกันแล้วก็ที
แต่แกนอนแก
ตัวใหญ่มา
ตัวเมียด้วยแกไม่ต้องพูดเลย ตัวเมียด้วย เออ
อ้าวหน้าตักอีกโอ้ เฮ้ย เจ้ามองกล้อง มองกล้องดูมองกล้องดูมองกล้องนี่มองกล้องนี่นี่นี่มองนี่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 เห็นป่ะ เห็นป่ะ
เป็นคนจัดงานต้นปี
ค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับข่าวนี้นะคะ เกิดเหตุเพลิงไหม้หน้าหอพระหน้าศาลากลางจังหวัดลพบุรีค่ะ รถดับเพลิงมาช่วยดับถึง6คันนะคะคาดว่าจะเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ เหตุไฟไหม้ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 พันตำรวจตรีพิเชษมาช่วย พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรี ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้หอพระตั้งอยู่หน้าศาลากลางจังหวัดลพบุรี ตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี จึงประสานไปยังรถดับเพลิงในพื้นที่จำนวน 6 คัน เข้ามาทำการควบคุมเพลิง จุดเกิดเหตุอยู่ภายในริมรั้วด้านหน้าศาลากลางจังหวัดลพบุรี เป็นหอพระไพรีพินาศประจำจังหวัดลพบุรี สร้างขึ้นมากว่า 20 ปี พบเป็นอาคารชั้นเดียวทรงมุกสีด้านเป็นห้องกระจกมีกลุ่มควันพวยพุ่งออกจากหลังคาจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ภายในศาลากลางช่วยกันนำน้ำถังน้ำยาเคมีมาช่วยสกัด ฉีดไว้แต่ก็ไม่เป็นผลเนื่องจากจุดเพลิงไหม้อยู่บนฝ้าเพดาน จนกระทั่งรถน้ำดับเพลิงของเทศบาลตำบลท่าศาลาและพื้นที่ข้างเคียงจำนวน 6 คัน พร้อมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกว่า 20 นายเดินทางมาถึงได้ทำการฉีดน้ำไปยังฝ้าเพดานใช้เวลาประมาณ 30 นาที จึงสามารถควบคุมเอาไว้ได้ จากนั้นได้ช่วยกันทุบทำลายฝ้าเพื่อดูให้แน่ใจว่าไฟดับหมดสนิทหรือยัง เบื้องต้นจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบว่าภายในโดยเฉพาะฝ้าถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด และยังมีองค์พระไพรีพินาศองค์ใหญ่ ถูกควันไฟได้รับความเสียหาย ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร เนื่องจากบนหลังคาฝ้าเพดานพบมีนกพิราบคาบกิ่งไม้และฟางข้าวพร้อมด้วยหญ้า เข้ามาทำรังจนมีกิ่งไม้ และใบหญ้าแห้งจำนวนมาก กองสุมอยู่ โดยทางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีได้ทำการปิดกั้นพื้นที่ดังกล่าวห้ามผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปใกล้ เพื่อรอให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานลพบุรีมาตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้อย่างละเอียดอีกครั้ง ส่วนค่าเสียหายเบื้องต้นประมาณ 200,000 บาท
ไม่ตัดไฟนะ
ตัดไฟหรือยัง
น่าจะตัดแล้วนะพี่เพราะว่า มาตัดกันแล้ว
ถ้าตัดไฟระบายออกมาที่ด้านนอกอยู่ก่อน
ค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับข่าวส่งท้ายในวันนี้เป็นเรื่องของการจับงูนะคะเป็นงูเห่าด้วย ปรากฏว่า กว่าจะจับได้ ทั้งผู้จับแล้วก็ประชาชนที่มุงดูแตกกระเจิงค่ะ
ยัง เดี๋ยวดิเดี๋ยวนะ ไหนไหน
โดยเมื่อเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 ศูนย์วิทยุ เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิ ร่วมกตัญญูได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากประชาชน ซึ่งพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านศิรัญญา ว่าพบงูเห่าเข้าไปนอนขดตัวอยู่ภายในบ้านเลขที่ 400/115 อยู่หมู่ที่ 1 ขออภัยค่ะอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูลพบุรีจึงได้จัดกำลังพร้อมด้วยอุปกรณ์จับงู เดินทางไปตรวจสอบตามที่ได้รับแจ้ง เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบเป็นบ้านชั้นเดียวมีรั้วรอบขอบชิด โดยมีนายเดชาศรีวิชัยอายุ 36 ปี เจ้าของบ้านพาทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปชี้จุดที่พบงูเห่านอนขดตัวอยู่ ที่บริเวณใต้กองถุงปุ๋ยข้างบ้าน ซึ่งก็ยังคงพบตัวงูนอนขดอยู่ จากนั้นทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เคลียร์พื้นที่เพื่อเอากอง ถุงปุ๋ยออกและเปิดทางให้ทำงานได้อย่างสะดวกขึ้น ซึ่งหลังจากพบตัวงูเห่าแล้วปรากฏว่างูได้เลื้อยหลบหนี แต่ก็ยังอยู่ในจุดเดิมทำเอาทีมข่าวและเจ้าหน้าที่ กู้ภัยนั้นวงแตกกระเจิง จากนั้นได้ช่วยกันค้นหาปรากฏว่างูเห่าได้โผล่หัวออกมาแผ่แม่เบี้ย เล่นเอาทุกคนตกอกตกใจและเป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าหน้าที่ได้ใช้บ่วงคล้องเข้าที่คอมาสำเร็จ เป็นงูเห่าที่กำลังโตและปราดเปรียวลำตัวยาวประมาณ1 เมตร เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้จับใส่ถุงปุ๋ยด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากงูตัวดังกล่าวมีความดุร้ายมาก่อน ที่จะนำมาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ซึ่งนายเดชาเจ้าของบ้านเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าที่บ้านมีอาชีพทำปุ๋ยหมักใบก้ามปู โดยจะนำปุ๋ยหมัก มาหมกแล้วใส่ถุงปุ๋ยมากองรวมกันอยู่ข้างบ้านเพื่อรอจำหน่าย แล้ววันนี้กำลังขนถุงปุ๋ยไปส่งลูกค้าพอหยิบยกขึ้นมาเท่านั้นเองพบว่าด้านล่างปรากฏว่ามีงูนอนขดอยู่ ครั้งแรกคิดว่าจะทุบให้ตายแต่สงสารจึงแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับเอาไปปล่อยคืนธรรมชาติต่อไป
ยัง
คะ
เห็นดิเห็นนะ
เจอครับเฝ้าดูอยู่ครับ
โอ้ยใจหายหมดเพราะว่า
ไหนไหน
นู่นที่กระสอบนะใต้หลังขวดมาแล้วก็ไอ้เนี่ยมาไอ้อะไรพี่
ปืนจะเอาชั่วโมงแดง
ถุงปุ๋ยนะคะก็ทำปุ๋ยขายไงว่าจะเอาปุ๋ย
อ๋อ
ได้
ออกมาแล้วเขาจะมา
แป้งเสื้อใครน่ะ แฟดมาส่งอ่ะ
ดูไหมเนี่ย
ตัวใหญ่พี่ยักษ์
ได้อยู่ ไอ้ไผ่ไอ้ไผ่แกะไม้ไปถูออกไผ่ไม่ถู
ดูเหมือนทองขาวพี่ พวกวันสีพวกอะไร
จะมาซื้อว่าจะเอาออกข้างนอกโอ้โห
ดู ยืนได้ไหมเนี่ย
ยืนได้ครับยืนได้ครับ
เก็บติดตัวดี
แล้วตรงนั้นเราก็เอาขวดอ่างไว้เองนั่นไว้เนาะโอ้โห
ๆอามโลกตั้งหลักก่อนลูกก็ได้
เห็นหัวแล้ว
อามดึงเชือกเข้าไปอีก
เออ
พอ
พอ ลงแล้วลงแล้ว
หัวไหม
หัววกกลับไปแล้ว
หัวโป๊กไปทางพี่ครับ
โอ้มุดไปใต้ล่างอีกมั้งน่ะมีกระดานอีก
ไปยัง
หัวไปทางพี่แล้วพี่
ไปทางพี่แล้ว เหมือนก็มันเข้าไป
โป๊กไปได้หินแล้วมั้ง
มันไปใต้หินแล้วป่ะอยู่ใต้ซีแพคอะพี่อยู่ใต้เนี่ย
มาทาง ขวด
หาไม้เขียนหน่อยเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวผม โทษนะครับ
ครับ ตามชอบ ใจเย็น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 
โอ้โหโอ้โห
รัด
โอ้โห
นั่นแหละรัดไว้
เอาแน่น
ไว้ดึงไว้แน่นะ
เอาถุงมือมา
โอ้โห
ไม่ต้องเข้ามาใกล้นะ
โอ้โห
ผมก็จะเอาจมูกแทงแต่ทีแรก
ลูกชายยาวจะบอกโอ้ยยาวลูกเดี๋ยวให้
ครับ
บอกให้เขามาจับไปปล่อยไว้
อ่านดึงให้ดี หลุดมานี่
ดึง
เอามา
เราไปอย่าเข้าใกล้ครับถอยไปเดี๋ยวมันพ่นครับถอยไปถอยไปถอยไป
โอ้โห
ได้เลย ถอยไปถอยไป เอาไปข้างนอกเลยเอาไปข้างนอกเลย
มานี่เลยอาม นี่เลย นี่กว้างๆนี่ นี่กว้างๆนี่
อ๋อพอ ปล่อยนะให้วางอย่างเดียวนะ ก็ค่อยปล่อยเชือก
เออค่อยๆซื้อโอเค
เอากระสอบ
มันจะพ้นไหมเนี่ย
เฮ้ยกระสอบไปเชือก มันเป็นกระสอบเราเป็นกระสอบรูด
อ๋อโอเค
กระสอบเราไป
นี่ไงกระสอบเราที่เป็นกระสอบ
ถึงที่ยาวหน่อย
บนอ่ะแค่อันบนดิดึงอันบนดิ
ผมไม่ได้ก็แม่
ที่ยาวเลยเมตรนึง
ประมาณเมตรพี่
ประมาณนี้ครับ
เอาใกล้ได้ไหม
ได้พี่อ่ะหัวออกแล้ว
งูอะไรเนี่ย
เห่าพี่
เอาไหม เอาโอเค
เอาหางไว้
เจอยังไงเจอไงเราไปเจอ
ก็กำลังเอาถุงใบกำปูออกครับเพราะพอดีเห็นพอดี
อ๋อทำอะไร ตอนนู้นกองนู้นเราทำอะไร
อ๋อเป็นใบกำปูหมักครับ
ใบกระปูหมัก
ก็จะเขาจะมาเอาพอดีหรือออกพอดีครับผม
อ๋อ ทำปุ๋ยเหรอ แนวชี้จุดเลย
พอดีกองไว้เห็นพอดีก็เลย
อืม
ที่แรกเท้าชั่วโมงแทงไม่บอกอย่าเพิ่งโทรตามให้โทรตามพี่ครับ
เออ เจอบ่อยไหมทางนี้
ไม่ครับเพิ่ง
เพิ่งมาเจอค่ะเพิ่งมาเจอ
นี่ครับ
เหรอ
ครับผม
เพราะพวกอันนี้ก็ทำปุ๋ยขายกันค่ะก็ว่าจะเอาปุ๋ยออกเขาจะมา
อืม บ้านเลขที่อะไรเนี่ย
บ้านเลขที่ 400/115 ค่ะ
400/115
400
ครับ 115
400/115
เอาไปซื้อหวยไหมได้เงินเนี่ย
ค่ะคุณผู้ชมคะ รายละเอียดทั้งหมดของข่าว WG Cable ลพบุรีขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้ว คุณ Narongsuk พานังกับบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไป สวัสดีค่ะ